เอาค่ะไปดูเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนสำหรับจังหวัดลพบุรี ตอนนี้เปิดศูนย์สงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนค่ะสำหรับการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตนะคะ จากโรคโควิด สิบเก้า ที่ขาดแคลนค่ะ โดยคุณนิวัฒน์รุ่งสาครค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ท่านเป็นประธานในการเปิดศูนย์สงเคราะห์ช่วยเหลือประชาชน ในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ขาดแคลน ตามพระปรารภสมเด็จพระสังฆราช เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความยากลำบากในการสงเคราะห์ประชาชนเกี่ยวกับการศพผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า พร้อมช่วยเหลือแก้ปัญหาให้แก่วัดและประชาชนในเบื้องต้น และเพื่อเป็นสาธารณสงเคราะห์ตามบทบาทหน้าที่ของวัดและชุมชนที่พึงมีต่อกัน อันเป็นเอกลักษณ์ที่ดีงามของสังคมไทย เป็นที่พึ่งของประชาชนทั้งยามทุกข์และยามสุข เป็นขวัญเป็นกำลังใจแก่ผู้ยากไร้ ทั้งยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญมั่นคงและยั่งยืนต่อไป โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ส่วนราชการนะคะ อุบาสกอุบาสิกาและประชาชนค่ะ ร่วมการบริจาคหีบศพ รวมถึงปัจจัยสนับสนุนให้แก่ทางวัดดงสวอง เพื่อที่จะใช้ในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ค่ะ